ละสวัสดีนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น minecraft กัน เอาละวันนี้เราไม่ได้หายไปนานกับการรีวิวยามาโตะ minecraft ซึ่งยามาโตะ minecraft มันก็แตกมาก งั้นเราเริ่มไปเข้าในโลกไดโนเสาร์ดีกว่ากัน ผมสร้าง map ไว้ก็คือ ใช่ผมไม่มีชื่อ map นะครับ เป็น map ที่ผมเล่นแม่กากมากเลยครับ อันแรกนะครับผม มันมีอัปเดตเลยไม่รู้นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนมันไม่ใช่ mod ตอนนี้ก็ โอ้โหผมต้องนอนแล้วอะแต่ไม่เป็นไร เรานอน2 ทุ่ม 20 นาทีก็ได้ เพราะว่าผมตื่นเร็วแล้ว ใช่ครับวันพรุ่งนี้ผมไปโรงเรียน หุ้ย เราเลือดลดเราตอนไหนเนี่ย แล้วก็หิว งั้นเรานอนก่อนดีกว่า แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปตะลุยกัน มา คงไม่มี creeper มา jump scare หน้าบ้านหรอกมั้ง หู เจอแล้ว แต่ผมจะไม่กล้าสู้อะ ตายไปซะ
ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี รหัสไปรษณีย์อะไร
มันมีซอมบี้มาอีก งั้นเราไม่สู้มันแล้ว งั้นคลิปนี้เรามาเล่นแบบโหมดอมตะกัน ใช่ครับ มันไม่ใช่เอาชีวิตรอด วันนี้ก็ขอโทษนะครับ ไม่ได้เอาชีวิตรอดจริงๆ โอเค ไอ้ซอมบี้จะไม่เก่ากับเราตลอดไป ซึ่งในผมจะพาไปทัวร์ในแมปนี้ ซึ่งนี่ก็คือที่ที่ผมอยู่ แล้วคุณอาจไม่รู้ว่าผมทำอะไรตรงนี้ ใช่ครับ มันมีไอทีเล็ก จริงๆผมสปอนเอาครับผม ใช่ เพราะมันไม่มีให้เกิดเองไง แล้วมันก็มีเจ้านี้มาต่อยกันทำอะไรแบบนี้ไปตามปกติ วิธีแรกอยู่หลายตัวเลย วิธีแรกตรงนี้ก็มี แต่ตรงนี้ ก็ทีเล็กซ์ ตรงนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ตีกันอย่างเป็นเหม็นมันเมา แล้วก็มีทีก้า ลูกทีก้า แล้วก็มีเต่าทะเลด้วย แล้วก็มีแรปเตอร์กำลังวิ่งเล่นอยู่ ผมจำได้นะว่าผมสปอนไว้ตรงนี้แล้วมันหายไป เอาล่ะ ผมจะพาไปว่าผมสปอนแค่บริเวณตรงนี้ บ้านผมมันดูจกกระจอยมาก งั้นเราฆ่าไอ้ซอมบี้ให้หมดกันแล้ว เราก็จะได้ไปเล่นต่อ งั้นก่อนที่เราจะไปปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนั่นก็คือ เราขอ อาหารมาจานหนึ่งก่อนดีกว่า เอาเป็นอาหารเนื้อสุก กันนะผมดีสุดแล้ว โอเคพร้อมไปต่อแล้ว โอ้ได้เนื้อมาแล้ว หิวพอดีเลย โอ้ยอร่อยมาก
ได้ค่ะข้าวเหนียวมูนน่าจะปกติ250 บาทนะคะ
ในคลิปนี้ผมตั้งใจที่ผมจะตายได้ ไปกัน ขี่เรือไปในมหาสมุทรที่กว้างขวางเราไม่มีอะไรขวางเราได้ ไม่ไดโนเสาร์ตัวนี้เฮ้ยมีไดโนเสาร์มันด้วย โอ้ มีไดโนเสาร์ด้วยนี่ ไปกัน ไม่มีอะไรขวางเราได้นอกจากตัวเราเอง เฮ้ยมันมีที่ได้ขวาหน้าเราอีกอะเออใช่ผมรู้เลย ผมสปอนเอง รีบไปกันก่อนก็ไอทีกล้ามจะมางับเราตาย ในคลิปนี้ผมจะพา ไปดูเจ้าไอทีเล็กกำลังมาเฟรดดี้ฟาสแบร์ผมครับผม มาดิไอทีเล็ก พร้อมจะสวบมันก็สวบเลย หากโดนนะครับ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ เกือบตายมันเด้อ เจ้ายีเจ้าสูเจ้าสูเจ้าปิกาจูอปิกาจู มันก็ทำไมดิ กูคือแบบมันตาม รีบไปหนีเลยเนี่ยโอเคมัน ด้วยผมไม่ได้เตรียมของมาแล้วควรลงกลับไปเตรียมของดีกว่า แต่เราต้องตามอุปสรรคที่กว้างขวางแล้วกว้างค้างไม่ได้ ด้วยการที่เราต้องผ่าอุปสรรคตรงนี้ไป เพื่อไปเอาของของเรา จริงๆเราไม่ต้องมีของเยอะก็ได้ แต่เจ้าบ๊อบนี่คือสำคัญเลย แต่เราไม่ต้องเอาบ๊อบไปก็ได้ ยังไงเราก็กลับมาอยู่ดี เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเอาชีวิตรอด แล้วเราต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อในการโจมตีครั้งนี้ การโจมตีครั้งนี้มันไม่รุนแรงมาก มันไม่รุนแรงแน่นะ โอเค ผมจะจบแค่นี้แหละ ถ้าเราตายก็จบนะ โอเค บ๊ายบาย จบ ไม่รู้ปิดคลิปตรงไหนอะ